สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam นะคะ วันนี้ก็ กลับมาพบกันกับพลอยอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พลอยก็ไม่ได้มาคนเดียว อาจจะมีใครบางคนแอบนั่งอยู่ข้างหลังพลอยนะคะ สำหรับคนที่นั่งอยู่ข้างหลังพลอยก็คือพี่วานั่นเองค่ะ วันนี้พลอย ไม่สามารถที่จะมารีวิวคนเดียวได้ นั่นแน่ สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าพลอยจะมารีวิวอะไร วันนี้นะคะพลอยจะมารีวิวเทคนิคการต่อผม นะคะ เป็นการต่อผมตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่สามารถที่จะถ่ายได้ทุกขั้นตอนละเอียดยิบขนาดนั้นนะคะ ก็จะ ยกบางส่วนมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะ บางคนเนี่ย พลอยเชื่อว่าหลายคนนะคะ มีปัญหาในการไปต่อผมเนาะ ก็คือแบบว่าเพื่อนๆก็คงจะชอบผมที่หนาที่ยาวเหมือนกันกับพลอยนะคะ ตัวพลอยเองเนี่ยคิดว่าทรงผมเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่ทำให้ใบหน้าของเราดูสวยและดูดีขึ้นเนาะพลอยเคยไปต่อผมตามร้านนะคะ เมื่อก่อนเลยเนี่ยไปต่อผมตามร้าน แต่ตัวพลอยเนี่ยมีปัญหา พอต่อมาปุ๊บใช่ไหมคะ จะเกิดอาการมึนหัวอย่างแรกเลยค่ะ มึนหัวมากตามมาด้วยอาการแบบอาเจียนตามมาเนี่ยแบบไม่รู้เป็นอะไรทุกครั้งที่ต่อผมเลยนะคะ ก็จะแบบมีอาการอาเจียนตามมาทันทีเลยค่ะ แบบไม่เข้าใจแบบตัวเองเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะ อาจจะเป็นเพราะแบบว่าด้วยความ ที่เขาไม่ได้ทนุถนอมเส้นผมเรา แล้วก็แบบว่า พันกาวนะคะ แบบว่า มันก็จะดึงรั้งกับผมเส้นอื่น อย่างเช่นแบบเขาใช้คลิปหนีบอย่างเงี้ย มันก็จะไปรั้งกับผมเส้นอื่น ซึ่งแบบมันจะไม่เหมือนกับการที่พี่วาทำให้กับพลอยนะคะ วันนี้พลอยก็เลยอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะ จะได้นำไป ใช้ไปทำได้บ้างนะคะ ในเมื่อมีเทคนิคดีๆ ก็เลยอยากจะนำเสนอต่อทุกๆคนให้ไปลองทำกันดูเนาะ โอเค งั้นพลอยจะมาบอกอันนี้เลยแล้วกันนะคะว่า อุปกรณ์เราเนี่ยในวันนี้อุปกรณ์ของพลอยในวันนี้จะมีอะไรบ้าง มีอย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือผม อันนี้คือผมนะคะที่ผ่านการ พันปมกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ พันออกมาก็จะเป็นปมกาวในลักษณะนี้นะ อันนี้ก็ ต้องขอบคุณ การพันกาวจากพี่วานะคะ เป็นคนพันให้ กาวที่เลือกใช้ก็จะเป็นกาวแท่งอย่างนี้ค่ะ ซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากแพลตินัมนั่นเอง ชั้นบนสุดนะคะ ร้านที่ขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ทำผม จะอยู่ที่แพ็คละ 300 บาท ซึ่งเป็นกาวอย่างดี จะไม่เหมือนกาวตามร้านที่เขาต่อผมให้เราทั่วๆไปนะคะเขาจะใช้เป็นกาวแบบแท่งแบบถูกๆ5บาทประมาณนี้แล้วก็พอเวลาใดเวลาสระแค่ครั้งสองครั้งก็จะเหนียวหัวแล้วนะคะแล้วก็กาวก็จะเปื่อยโดนความร้อนก็จะแบบเหนียวพันกันไปหมดเนาะแต่ว่ากาวชนิดนี้จะแบบค่อนข้างแข็งอยู่ได้ประมาณ 6-7 เดือนได้เลยเนาะกาวเนี้ย มาต่อกันที่ผมสำหรับผมอันนี้นะคะพลอยก็จะไปซื้อมากับพี่วา ไปซื้อที่ เป็นบ้านขายผมนะคะก็คือเป็นผมที่ตัดจากหัวเลยก็คือเป็นอย่างนี้แต่ว่าจะมาเป็นมัดเราจะต้องมาพันกาวเอาเองนะคะการพันกาวก็อย่างที่บอกใช้กาวอันนี้พันนะคะอันนี้พลอยก็ซื้อไปทั้งหมด3มัดมันจะมีไซส์ยาวสุดคือไซส์อะไรนะคะพี่
32 28
ไซส์32ก็คือไซส์ยาวสุดนะคะแล้วก็อีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นไซส์28ไซส์28เนี่ยซื้อ2มัด ก็แอบต่อราคาเขาอยู่เหมือนกันทั้งหมด3มัดนี่ก็ เท่าไหร่อ่ะ พี่ที่พี่ต่อราคาเขาว่าเท่าไหร่นะ
ตอนแรกซื้อสองมัดก่อน
ตอนแรกซื้อ2มัด2มัดก็คือไซส์28แล้วก็ไซส์32
32 4,000
4,000 บาท
4,000 4,300พอลดให้
4,300 บาท
ลดให้100
ลดให้100ก็เหลือ 4,200 ใช่ปะคะพี่ เหลือ 4,200 แล้วทีเนี้ยคือแบบว่า
แล้ววันเนี้ย
วันนี้คือพี่วาเขาพันกาวเรียบร้อยแล้วมันไม่พอก็เลย
มันไม่พอ
จ้างวินมอไซค์ไป ซื้ออีกมัดหนึ่งนะคะ ก็เท่ากับ ผมที่ใช้
ใช้ผมสามมัด
ก็จะเป็น3มัดนะคะก็จะออกมาได้ประมาณนี้หลังจากแบบรูดไส้อะไรเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือ3มัดนะคะ3มัดก็ เบ็ดเสร็จก็ประมาณเท่าไหร่นะ
5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาทนะคะซึ่งได้ผมแบบว่ามาทั้งหัวแล้วก็เป็นผมที่
ผมจริงไม่มีไหม
เป็นผมจริงที่ตัดจากหัว ผมอันเนี้ยคือแบบใช้แล้วแบบที่เพื่อนๆถามกันว่าทำไมผมพลอยอ่ะสวยจังแบบเวลาทำลอนทำอะไรออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยพลอยก็ต่อนะต่อมาแบบตลอดแบบให้พี่วาเป็นคนต่อให้ก็แบบ อยากจะมาบอกนานแล้วแต่ก็คือแบบว่าไม่สามารถที่จะบอกได้ทุกคนก็เลยกะว่าเฮ้ยมารีวิวให้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ นะคะก็ไม่มีไหมแซมนะแต่ถ้าเพื่อนๆที่เคยไปซื้อผมกันนะแล้วก็แบบว่าให้ร้านต่อให้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเจอปัญหาแบบว่าผมแซมที่แบบ ผสมไหมอะผมผสมไหมอะเยอะมากอย่างเช่นแบบผมแท้อาจจะมีอยู่สักประมาณ 20% ที่เหลือ 80% ก็ไหมล้วนๆค่ะซึ่งพอมาต่อที่หัวแล้วใช่ไหมคะหัวมันก็จะเหมือนเส้นไม้กวาดแบบหยิกๆหยองๆหย่อยๆแบบแล้วก็ดูแห้งกร้านแห้งเสียมากอยู่บน หัวนะคะอยู่บนหัว นะคะก็เนี่ยแหละอันนี้คือที่มาของผมนะ ต่อไป นอกจากจะต่อผมเองแล้วนะ ก่อนที่เราจะต่อเราจะต้องโละไอ้พวกคลิปอันเก่าออกก่อนการโละออกก็คือ จะใช้ตัวหนีบ ครีมหนีบให้พี่วา หนีบออกให้จนผมเราสั้นเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ พอหนีบออกเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ อันนี้ มาต่อที่อุปกรณ์คลิป ที่พลอยเลือกใช้จะเป็นอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ซื้อที่ร้านเดียวกันอีกเช่น มาซื้อที่ร้านเดียวกันอีกนะคะ ขอติดผมแป๊บนึงนะ กิ๊บกิ๊บกิ๊บ เคมจะได้ไหมอันนี้ แป๊บนึงนะคะ โอเค ก็แล้วก็คลิปก็จะใช้เป็นอย่างนี้นะคะเป็นคลิปที่มีห่วง ไม่ใช่ห่วงที่มีเป็น
ซิลิโคน
พลาสติกห่วงอยู่ข้างในซึ่งจะไม่ทำให้ผมเราขาดแล้วก็เสียแล้วก็ไม่กินผมแล้วก็อาจจะอยู่กับผมนานอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะสีเดียวกับผมพลอยเลยอันนี้คลิปก็ซื้อมา2กระปุกอยู่ที่กระปุกละ190 บาท ต่อไปก็เป็น น้ำยากัด ผงกัดที่จะมาทำสีเองอันนี้เป็นน้ำยาถนอมสีผมนะคะให้เงาสวยแล้วก็ติดดีส่วนอันนี้ก็เป็นสีเนี่ยพลอยก็ไม่ได้เลือกใช้อะไรที่มันแพงมากใช้ดีแคลสค่ะกล่องนึงก็ไม่แพงมากนะคะอันนี้ที่เห็นหลายกล่องเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าจะเอามาผสมสีให้ออกมาเป็นสีที่สวยอันนี้ก็มีคนถามมาเหมือนกันว่าพลอยทำผมสีอะไรก็ ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทำผมสีอะไรเนาะก็คือเป็นการผสมสีเอาสีนั้นมาผสมกับสีนี้คือแบบไปดูเฉดสีแล้วอยากได้สีอะไรก็ ลองเอามาผสมดูนะคะอันนี้ก็เป็นกิ๊บสำหรับแบ่งผมนะคะ ให้ ต่อง่ายแล้วก็แบบเวลาทำสีผมอะไรอย่างเงี้ยก็จะง่ายขึ้นนะ อันนี้ผงกัดที่เห็นไปแล้วจะต้องกัด2ครั้งอย่าตกใจนะคะว่าเอามากัดหัวพลอยหรือเปล่า ไม่ได้กัดหัวดิฉันนะคะเอามากัดผม ต่อค่ะเพราะว่าผมต่อเนี่ย เป็นผมที่แบบสุขภาพดีมากแบบยกให้นางเลยค่ะไอ้เรื่องเส้นผมนั้นดีมากจริงๆคือแบบ โอ้โห ดีของดีอ่ะโคตรดีคือแบบว่าดีมากๆคือถ้าเราไม่อันเนี้ยพลอยเป็นคนชอบทำผมลอนใช่ไหมคะถ้าเราไม่กัดสีไม่กัดผมเขาเนี่ย ปัญหามาแน่ทำลอนไม่อยู่ลอนก็จะคลายก็จะกลายเป็นแบบเหมือนไส้หมาค่ะคือแบบว่าเวลาทำลอนมาก็จะแบบเดินไปแบบคนเดินมองผ่านอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็แบบว่าเฮ้ยนี่เอาไส้หมาห้อยหัวมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ <laughs> จริงๆไม่ใช่นะคะจริงๆก็คืออยากจะทำลอนแต่คือมันก็ต้องมีเทคนิคนิดนึงนะเพื่อให้แบบว่า ในการทำลอนแต่ถามว่าผมเสียไหมไม่เสียแน่นอนเพราะว่าหลังเรากัดไป2ครั้งอ่ะเราก็จะทำสีผมแล้วก็จะมีการบำรุงด้วยน้ำยาตัวนี้นะคะใส่ไปผสมกับสีเลยก็จะทำให้ผมอ่ะดูเงาเหมือนเดิมนะคะโอเคคลิปหน้าพลอยจะมาทำสีผมผสมสีแล้วก็ทำสีบนหัวให้ดูนะคะโอเคบ๊ายบาย